อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องพักนะคะ ก็จะเป็นเหมือนรถบ้านแคบๆ ไม่ได้กว้างอะไร โซนขวามือตรงนี้ก็จะเข้าไปเป็นห้องน้ำนะคะ ก็จะเล็กๆ มีซิงค์ล้างมือล้างหน้านะคะ มีห้องอาบน้ำที่เป็น shower room แล้วโครกอยู่ทางนี้นะคะ ห้องนี้ก็คือสามารถพักได้สูงสุดสี่คนเลยนะคะ ก็จะมีเตียงสองชั้นอยู่หนึ่งอันตรงนี้นะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ จะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียงทางด้านโน้นนะคะ ก็นอนได้สองคน สิ่งอำนวยความสะดวกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนตู้เคาน์เตอร์นะคะ ให้วางของเก็บของ อันนี้เราก็ซื้อเป็นขนมนะคะ แล้วก็น้ำมาเอาไว้กินเผื่อหิวเนาะ แล้วก็ไว้วางของได้ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะคะ ที่เป็นตู้เย็นเล็กๆ ก็ มีเก็บไส้กรอกเก็บน้ำอะไรได้นะคะ ด้านข้างตู้เย็นตรงนี้จะมีไมโครเวฟนะคะ ไว้เผื่ออุ่นอาหารอะไรกินได้ อันนี้อ๋อน่าจะ เปิดเอาไว้เก็บของได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมปลั๊กไฟนะคะ เอาไว้เสียบชาร์จหรือว่าอะไรก็ได้ เข้ามาด้านในสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนเตียงใหญ่นะคะ มีหนังสือ มีเหมือนเป็น prop ไว้ให้เราถ่ายรูปด้วย มีผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าห่ม แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนเตียงของเราคืนนี้ค่ะ มีผ้าม่านตรงนี้เนี่ยก็สามารถเปิดออกดูวิวข้างนอกได้เนาะ เสียงเยอะมาก นี่วิวข้างนอกเห็นทะเลเลย สวยมากเลยครับ ก็ เปิดปิดม่านตรงนี้ได้ แต่ว่าตรงนู้นเราเหมือนเราลองเปิดแล้วเราเปิดไม่ออกนะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเปิดได้หรือเปล่า แล้วก็เขาจะมีเป็นเหมือนไฟมินิมอลให้ด้วยเป็นไฟเส้นๆ เดี๋ยวเราจะลองเอามาเสียบดูคืนนี้เนาะว่ามันได้หรือ ตรงหัวเตียงตรงนี้ก็จะมีเหมือนเหมือนมุมเอาไว้ให้วางของ แล้วก็วางกระเป๋า แล้วก็สัมภาระต่างๆ เอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือกระเป๋าเดินทางของเรานั่นเอง อันนี้นั่งถ่ายจากมุมเตียงใหญ่เนาะ ก็จะเห็นเป็นเตียงสองชั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนู้นไปก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ซิงค์ล้างหน้านะคะ ส่วนขวามืออันนี้ก็คือจะเป็นตู้เย็นไมโครเวฟแล้วก็ที่วางของต่างๆเนาะ เราเพิ่งรู้ว่าตรงเนี้ยมันสามารถเปิดได้ด้วยนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อึ๊บ เปิดแบบให้เห็นท้องฟ้าตรงนี้ได้เลยอ่ะ อันนี้คือนอนจากมุมเตียงนอนนะคะ ก็จะเห็นเออท้องฟ้าได้เลยแต่ตอนนี้คือแสงแบบแดดแรงมาก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอบนอกของรถบ้านนะคะ ก็จะมี ตัวชายหาดให้นั่งเล่นหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็จะมีชุดโต๊ะเก้าอี้เอาไว้ให้นั่งเล่น แล้วก็นั่งกินอาหารตอนเย็นนะคะ เราพักเป็นรถเบอร์สี่นะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆ ด้านหลังรถนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าต่างของ ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องน้ำนั่นเองเนาะ แล้วก็ด้านขวาของรถนะคะ ก็จะเป็นฝั่ง ด้านหลังตรงนู้นหน้านู้นนะคะ จะเป็นฝั่งเตียงใหญ่ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้คือห้องน้ำนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าของรถ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างฝั่งเตียงใหญ่นั่นเองนะคะ ที่เปิดออกมาได้เนาะ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปรีวิวห้องพักนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาตามกันได้นะคะ ที่ Away by a day ที่ชะอำนะครับ